โอ้นี่เห็ดปวกครับผม โอ้เสียดายมันเถาเนาะไอพี่เนาะ
อืม
นี่ครับผม พอเห็ดละโงกแล้วโอ้ย โอ้ยดอกสวยๆเลยไอวิทย์ดอกสวยๆเลย
นี่ดอกงามเลย
โอ้โห จิบ
เป็นยัง
โอ้โห
เป็นแล้วพวกเรื่องตัวนั้น
โอ้พี่อาตัวนี้ นี่โอ้ดอกบานแล้ว งามงามงาม โอ้ดอกสวยดอกสวยเลยครับ นี่เจอแล้วดอกนึงไป
อืม อืม
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไป ย่างไปไปน้ำกัน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนมืดๆคือเก่าคือเก่านะครับผม แต่มื้อนี้บ่ได้มาไต่กบนะครับมื้อนี้มาหาเห็ดนะครับผม มี คนนำทางนะครับนวินนางพูนทุกคนครับข้างหน้า ครับ เดี๋ยวที่ไต่เห็ดไปน้ำกันแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับสิมานบ่ อากาศมันเอาๆนะครับ เพิ่นว่าเห็ดน่าจะออกนะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผมไปลุ้นน้ำกันนะครับ มาแบบมืดๆอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นยังไงนะครับติดตามครับผม นี่พ่ออีกแล้วครับ ตะไคร้สวยๆนี่ดอกจุ่มๆเลยเอาไอ้วิทย์เก็บเอา เจ้าก็เห็นว่ะโอ้หาไม่เห็น
สองดอกมันเป็น
นี่
ตีน
สวยแล้วอ๋อ
ตีนเตียว
โอ้ไข่หน่อยๆนึงก็มี
ก็เลยเราก็ต้องเขียนเชือก
นี่ไข่หน่อยๆนะครับผม นี่เข้า ไปกันไป ไปเลย อืม เอาละครับไปไปต่อครับผม โอ้นี่เห็ดปวกครับผม โอ้เสียดายมันเถาเนาะไอพี่เนาะ
อืม
เถาก่อนวะ โอ้ยนี่แม่ดอกนี่แม่ ดอกจังเลย
ทนได้อยู่
เห็นไหม
โอ้มีดอยู่รถมันบาด
เจ้าจ่อยังมาใส่นี่พุงบ่ อ๋อพี่พี่น้อง
โอ้เหยียบที่เบิดหามเอ้ยบ่เห็น
โอ้มันเถาแล้ว โอ้มันเกิดจังสีเนาะ โอ้คักแล้วครับ มีมากกับนาวิทนะครับ
นี่สูง
เดี๋ยว
โอ้ใส่ไปไง
เดี๋ยวเอาจังเลย โอ้มันหลีเนาะไอพี่เนาะ เอาละมันนี่หมาแล้วครับผม เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน มันหมดอะไร ถึงได้พี่น้องเนี่ย ไต่เห็ดมือนี่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้มันก็ขึ้นอยู่พ้นปวกเนาะ แล้วพ่อเพิ่นเห็ดปวก
นี่
เออ
ดูไง
โอ้ย
อยู่ไปซื้อนี่
เออ
เขาแล้ว
เถาแล้วเถาแล้ว เก็บเอาครับ ปนใดอยู่ ปลาเกียว
มันเป็นอะไรอยู่
โอ้ ย มาจากอีกสองสามหมื่นสิบพอดีนะไอ้วินเนาะ
โอ้ยมาเมื่อเช้าพอดี
แม่นบ่เรื่องสีบ่
เอาไว้เลย
โอ้มันแก่แล้วครับ
เอามาใช่มาเช้าพอดีมันเห็นมันตอนตอนเช้า
โอ้เห็ดปวกมันเกิดอยู่พ้นปวกดีครับ โอ้
โอ้ยเหยียบเป็นจังไงฮะเว้ย
โอ้ยส่วนหมูนี่ครับ นี่โอ้ย ขันมาพอกันหน่อยพี่เนาะ
มาตอนเช้า
ต้องเอาต้องให้เซียนเก็บ <laughs> ถุงที่ถุง
โอ้ยกระตาสิ
นี่ นี่นะฉุกเฉินฉุกเฉิน โอ้โห จะถ่ายรูป
นี่ไงไล่สดดิ
เออ โอ้โหนี่ครับผม พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกล้วนๆเสียอย่างเดียวครับแก่ไปหน่อยนึง
บานแล้ว
มันบานแล้วมันบานแล้ว บานแล้วมีดบ่มีโจกอย่างเดียว <laughs> เออ เอา ถือว่ามูนี่ก็ได้การนิดหน่อยพี่เนาะ
โอ้ยมุนปุย
จ้ามัน มันเถาแห้งกัน โอ้โห
ไม่ใช่นมปน
นี่แหละครับผม แหม มาเมื่อเช้านี่สิพอดีนะครับนาวิทย์ว่า นี่ ตาบ่มีครับถุงอย่างเดียว อืม
โอ้ยมีดอยู่รถ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
ฉุกเฉินเอาไปก่อนเนาะ
คนมายันเอามีดอยู่แล้ว
เอานี่โอ้ย
เอาปวดบานแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้การอยู่ได้การอยู่เอา ไอ้วันนี้โอ้หมูเดียวเตรียมถุงนะครับผม เอา เดี๋ยวยางต่อครับผมติดตามไปเรื่อยๆ มือตึ๊บครับผมไตเห็ดเนี่ย <laughs> เอาละครับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อะไรวะ
ๆนี่ไม่เห็นยังละบานนี่เห็นแล้วครับดอกนึง โอ้เห็ดไข่บ่นี่เห็ดไข่อยู่
เฮ็ดไข่ตัวนี้
โอ้ดอกสวยดอกสวยเลยครับ นี่เจอแล้วดอกนึงไป
เออ เออดูลงใส่เฮ็ดไข่
นี่นี่นี่ทุกใส่เห็ดไข่อยากถุงอยากถุง อ่ะ อันนี้เห็ดปวกนะครับถุงเห็ดปวกนึงเห็ดไข่นะครับ
นี่ดอกนึง นั่นน่ะดอกนึงดอกนึงน่ะ
ใส่ใส่โอ้
เห็นไหม
ฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ็ดดินตัวน่ะ
เห็นบ่ ใส่ใส่ใส่ โอ้นี่เห็ด
เฮ็ดดินวะ
เห็ดดินเห็ดขาว นี่ครับโอ้ดอกสวยๆเนาะ
เป็นหาเขา
ไต่เอาไต่เอา
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อัน
โอ้ เอาอีกแล้วขี่รถไต่เลยบาทนี่ โอ้มันอยู่สีตัวนี่แม่
ไปตอนนี้ก่อน
อืมนี่ครับเห็ดตะไคร้เนาะ ดอกสวยๆนะครับผม อืมเอา เอาละเอาละบาทนี่ นี่นะครับติดตามกันเรื่อยๆครับผม นี่ดอกควายแล้วครับไต่
ยันมุนมุนไปอะไรมุน
เออ ไต่อุ้มอีกดอกนึง มันอ่อนเนาะดอกอ่อนเนาะ
เฮ็ดอะไรมัน
โอ้นี่
มันง่ายแต่ค่อยๆ
มันแม่นบ่ล่ะมันกินได้บ่ล่ะเนี่ย
เห็นเลย
กินได้เห็นบ่เอา
มันหนาขาวมั้ย
โอ้ เฮ็ดหน้าข้าวหน้าเหลือเนาะไอวิตะกอนบ่ อ๋อครับผม เก็บไปเรื่อยครับนี่ ถุงนี้เฮ็ดปวกเขานะครับถุงนึง ถุงนึงเฮ็ดไข่นะครับนี่ไอ้สิได้เกี่ยวแล้วอู้อู้ เสียนะครับ เอาไปครับ ติดตามต่อ โอ้นี่ครับ เอาพออีกสองดอก
ไม่ไหนแล้ว
ดอกน้อยๆ มาเบิ่งดูหน่อยเจ้าผู้เชี่ยวชาญ เจอของแท้กับไปนี่ยากเลยนี่ โอ้นี่
เฮ้ย
แม่นบ่แม่นบ่นี่
เออเนี่ย
โอ้โห
เป็นระบบเรื่องตัวไหน
ของแท้ตัวนี้ นี่โอ้ดอกบานแล้ว งามงามงาม <coughs> แข็งในตัว โอ้อยู่เป็นแปลนนะครับผมสองดอกเลย เอา ตามกันต่อครับผม ดีนะครับ
เออ
ดอกไหนรีอยู่นี่เลย อืม ดอกงามเลยครับนี่ อืมเอาเลย นี่ โอ้ย ไข่นะครับผม ดอกงามๆสวยๆเลยอ่า เก็บใส่ถุงครับ เอาไป ไปต่อครับติดตามไปเรื่อยๆได้ละ ทางไหนไหลวิทย์ ไปทางคุณเดียว
ยังน้ำมัน
เออเออเออเอาไป เฮ้ เจออีกแล้วครับไปแบบไหน นี่ดอกสวยๆอืม ดีนะครับดีได้แบบนี้ นี่เห็ดไข่อีกแล้วนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ไปเลยต่อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ตามไปเรื่อยๆไปยังมากอยู่แล้วนี่นะครับ เอ๊ะมันหลีอยู่นี่อีกดอกหนึงนะครับผม
โอ้ดอกนี้
โอ้โหดอกไงดอกไงวิทย์
มือได้เธอมีสองดอก มันซ้อนกันอยู่ดีทั้งเทื่อ
เห็นปะโอ้โห โอ้สิแตกโอ้ โอ้ โอ้แตกแล้ว
ที่ยาวก่อน หักไปตัว
ดอกสวยๆนะครับผม เอาละอีกดอกนึงแล้วโอ้ยแต่ไข่งามๆนะ นี่
โอ้ถึงเนี่ยสองเทื่อเลยจะเห็นนี่แสดงบ่เห็นเลย
เอาใส่กันเข้าไป นี่นะครับผม สองถุงแล้วโอ้ ได้แก้วแล้วได้แก้วแล้วบาท นี่ไปอีกก็นะมันจะมีอีกบ่ ก็รีดีไว้เนาะ โอ้นี่ดอกหนึงเฮ็ดยังไงไอ้วิทย์ เฮ็ดดินบ่นี่
เอ้ย เอาไว้ให้ใครเนี่ย
นี่ไหม
มันแม่นดอก
แม่นบ่
นานเรื่อยๆกันนะ
โอ้ นายแหละอันตรายหน่อย
ให้เดือน
เอาละครับเดี๋ยวไปกันต่อครับผม ดีดีมันบ่โอ้หวานแล้วหรอก
โอ้ยเฒ่าแล้ว
มีบ่มีบ่เขาเราบ่ โอ้ ในการอยู่นี่เห็ดไข่นะครับ ดอกสวยๆอยู่
ว่างแห้งบ่ได้หักแตกเบิดมุนเลย
เออ เออใส่ถุงใส่ถุง <laughs> นี่ ฮะ ได้แก้วได้แก้ว แก้วแล้ว เฮ้ย รุ่นต่อไปครับผม โอ้มันมักหลีดีเนาะ ใส่ไปมงใหม่ๆเนี่ย
โอ้ยดีตัวไปเห็นแล้ว
อืม
มันก็เป็นไปเห็นเลยแล้ว แต่เห็นเนี่ยตอนมันเฒ่ากัน
เออ พ่นใบไม้ขึ้นมาแบบนี้เนาะก็เย็นเนาะ ครับผม ข้ามาไต่เห็ดนะครับมื้อนี้เนาะโอ้ มาแบบมืดๆอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้าเห็ดปวกนะครับผม
นี่จักดอก
สองดอกสองดอกเห็ดปวกเห็ดปวก น่ามาจิ้มบ่เอาเลยสิ
โอ้ยหักบ่ลงไปเลยดอก
เอา อืมของงามนะครับ
โอ้ยหักแล้ว
เห็ดปวก ทุกทีเห็นแต่ละดอก
โอ้ยหักมัน
ใช่
มันหักกวนกัน
โอ้ยอันนี้ก็ได้การอยู่นี่เอาใส่ถุงถุงไหนถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้
โอ้ย เฒ่ามุนเบิด
<laughs> เอานี่ครับผม นี่ ดอกโอ้งามบานเอ็นบานไปแล้วเนาะ หลอดสายตาเข้ามาในนี่เนาะโอ้แต่ก็ได้การอยู่ รุ่นนี้ต้องแก้ว นี่ครับผมผลงานเนาะ เห็ดปวกเข่าถุงนึง มุนสิเบิดแล้วล่ะ <laughs> เห็ดไข่ได้มันแก้วแล้วครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดี๋ยวมีสองดอกสามดอกค่อยๆบ่
นี่ครับผม พอเห็ดละโงกแล้วโอ้ย โอ้ยดอกสวยๆเลยไอ้วิทย์ดอกสวยๆเลย
โอ้ดอกงามเลย
โอ้โห จิ้มมาบ่ไอ้วิทย์มาดูมาจิ้มดูก็เห็นเป็น โอ้
อยู่บ่เลิกดอก
นี่
จับไหม ว่าง่ายเลยหักเลย
เอาเลยดิ อุ๊บโอ้โห
แต่ปาดตีน
เอาเอาเอา โอ้ยดอกสวยเลย
เห็นดอกหมกแดงเลย
เออ อืมสะสมแต้ม เออ ตื่นเต้นนะครับผม ไม่เคยมาหาเห็ดเอามาขึ้นเลยเสีย
ไม่ได้ออกเที่ยงกันรับทราบเลยนะ
เฮ้ย เกือบไม่ยางเตะนะมือนะ อืมนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อย ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย อ่ามัน
โอ้เชี่ยอยู่นี่สามสิบก็ใครละเชี่ยอยู่นี่
นี่ไงบ่ อ้วนนี่มันก็หลาคือว่าอะไรวิทย์เนาะ
เออมัน มันบัดยามันเลี้ยว อันนี้มันฝนตกก็คือ
โอ้นี่ของเทียนมาปานนี่เนาะ
ที่จังหวัดทั้งหลาย
มาแล้วมาเฮามาวัดหลาย เอาครับผมเราติดตามไปเลยครับ เอาละครับผม ออกมาจากป่าแล้วนะครับ สรุปผลงานครับ <laughs> ข้ามขึ้นนี้ครับกับการ ไต้เห็ดครั้งแรกนะครับเนาะ ในเห็ดไข่ครับถุงน้อยๆนี่มาแก้วหนึ่งนะครับนี่เห็ดไข่นะครับ แล้วก็มีเห็ดละโงกเห็ดปวกเขานะครับผม รู้สึกว่าจะมุนมาแล้วนะครับถือไปถือมาเนาะ ได้อยู่อีก นี่ก็สิโอ้แกงได้บูดีครับเห็ดละโงกก็สองสามดอกนะครับ ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับผมได้แก้วอยู่เนาะ ครับผม ได้มักนะครับผู้ใด ชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเก่าเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจนะครับเนาะครับ ขึ้นนี่ก็ย่างบูปลาเมื่อยแล้วนะครับผมกับได้แก้วอยู่กับ ฝากไว้สนิทแล้วกันครับผมสวัสดีครับ